ตอนนี้นะคะเมื่อปลาเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปรุงรสจ้า ใส่น้ำพริกนะคะที่ตำเอาไว้จ้ะ แล้วก็ใส่ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผักขะแยงเพิ่มลงไป ใส่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าใส่เพิ่มนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาใส่ ผักชีลาวจุกๆจ้า ชอบ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ เพิ่มน้ำปลาร้านะคะ เพื่อความแซ่บนัว ต่อนิดหนึ่ง แล้วก็คุเลคุเลจ้า หอมน่ากินมากค่ะ ปลานะคะ เราก็ต้มไว้จนสุก จนเกือบเละแล้วนะคะ ก็ปรุงรสเรียบร้อย ก็รอประมาณ 15 นาทีนะคะ 15-20 นาที เราก็จะเอาลงจ้า เมื่อกี้เราลืมข้าวคั่วนะคะ ก็ใส่เพิ่มลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยจ้า จะได้หอมๆนะ หอมข้าวคั่ว โอ้ หอมมาก เดี๋ยวเราข้าวคั่ว สุกพอดีโอเคนะคะ เราก็เอาลงเลยจ้า อร่อยมาก ไม่เค็มนะคะ แซ่บ พอดีเลยจ้า อร่อยมากค่ะ อ่อมปลาหอมๆเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ ชิมแล้ว อ่อมปลาดุก แล้วก็ป่นปลาดุก ไว้แจกนะคะ แบ่งไปให้ยายด้วยนะคะ แซ่บๆจ้า ทานข้าวด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย ทานข้าวด้วยกันนะคะ น่าทานมากจ้า